ดูเลือดเราดิ ไม่ อย่า กูจะตายก่อนป้อมเนี่ยมาต่อกันเลยครับกับเกมที่ชื่อว่า MonstersAreComing นะครับ ก็ใครไม่เคยดูนะครับ ก็เป็นเกม roguelite กันป้อม ที่เราสามารถ ที่จะอัปเกรดป้อมเคลื่อนที่ได้ จะเป็นเกมกันป้อมที่แปลกๆนิดนึง เพราะว่าปกติเกมกันป้อมเนี่ยป้อมจะอยู่เฉยๆใช่ไหมแต่อันนี้คือไม่อยู่เฉยนะ อันนี้คือป้อมเราเดินได้นะครับ ก็ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยม แล้วผมก็ไม่เคยเจอเกมที่ป้อมเดินได้มาก่อนเลย แล้วเกมมันทำสนุกมากเลยนะทุกคน มันสนุกตรงที่ว่าเราสามารถอัปเกรดตัวป้อมได้ด้วย ถือเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมครับ Roadblock เอิญไม่ เรายังไม่มีอะไรไปยิงมันด้วยว่ะ ยิงใครไม่เคยดูนะครับ มันก็จะสามารถติดตั้งพวกป้อมให้ได้ แต่มันจะไม่ได้มีป้อมอย่างเดียวนะ มันจะมีพวกแบบว่าฟาร์มของด้วย อย่างเช่นเพิ่มไม้ เพิ่มน้ำอะไรแบบนี้นะครับ อันเนี้ยอย่างเช่นอันเนี้ยมันจะเพิ่มเงินให้เราทุก10วินะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นมังกรยิง burn ได้ แล้วก็ตัวนี้จะคัดไม้ได้ ซึ่งเอาโจมตีก่อน <laughs> เราไม่น่าจะอย่างอื่นได้นะ เพราะว่าแรกๆผมว่ายังไงก็ต้องโจมตีก่อนอยู่แล้ว เลือดป้อมเรามีหมดนะครับทุกคน แล้วผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันฮิวยังไง เนี่ยเวลาเราโดนตีเราอะตัวเราสามารถโจมตีได้ แล้วตัวเราสามารถฮิวได้ตลอด ผมว่านะ นี่ เราติดตั้งไปก่อนเรายังไม่อัปเกรด เกมนี้สมมุติว่าเรา ลงของที่เหมือนกัน หมายถึงตัว ป้อมอะที่เราลงไปรอบๆอะเหมือนกันมันจะเป็นการอัปเกรดนะครับ ตัวเราสามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วย ตัวเราสามารถจะยิงไฟได้อะไรคล้ายๆป้อมอะครับ แต่มันจะไม่ใช่การติดตั้งนะ จะเป็นการแบบว่า เขาเรียกอะไร เลือก skill มาเล่นเลย โดยเฉพาะเลย เราต้องฟาร์มไม้ฟาร์มอะไรไปนะครับ แต่ผมเสียใจที่เวลาฮิวอ่ะเนี่ยไอเนี้ยคือฮิวได้ แต่มันฮิวตัวเราเอง มันไม่ได้ฮิวป้อมอ่ะ ผมเซ็งตรงเนี้ย ถ้าเกิดเลือดเราเต็มอยู่แล้วมันก็จะไม่มีผลอะไร ส่วนตรงนี้เราก็ไปขุดได้มะ เราจะสามารถขุดเงินได้ ถามว่าเงินเอาไปทำอะไร เดี๋ยวจะเอาไปซื้อของได้เหมือนเกม roguelite ทั่วไปเลยนะ เกม roguelite ที่ส่วนมากก็จะเอา เงินไปช็อปของนะ ไปช้อปปิ้งของในร้านค้า จุดหมายเราคือเดินทางไปจนสุดตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้ ผมว่าผมเอา damage ก่อนอยู่แล้วนะ เรื่องอื่นอย่าพึ่ง เพราะว่าศัตรูมันก็ไม่ได้กระจอกนะทุกคน โคตรเก่ง ตัวมันโคตรเก่ง ผมเล่นไป EP ที่2นะครับทุกคนก็ ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่ก็ดูกันไป เดี๋ยวเราคงจับจุดได้ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้เราอาจจะไม่ต้องไปช่วยนะครับ เพราะว่า เราก็ติดตั้งอาวุธไปเยอะแล้ว ติดตั้งอาวุธไปเยอะแล้ว เราฟาร์มของด้วย ฟาร์ม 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 พระแม่ตรงนี้ทำอะไรได้ครับ ถ้าเกิดเรายืนวงครบก็เฮ้ย roadblock roadblock อ่ะ อย่างที่ผมบอกนะครับผมจะยังไม่อัปเกรด เราเอาเยอะไว้ก่อน เดี๋ยวเราต้องช่วยตีนะลดบล็อกอยู่ โอ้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  เฮ้ยเลือดเราเสียงก็หายด้วย ถ้าเรายืนวงครบก็จะได้ของมานั่นแหละลดบล็อกอีกแล้ว ครบแล้วพระแม่ แล every reload city and increase fire damage ได้ เนี่ยถ้าเกิดเรา reload ใช่ไหมล่ะผมก็เลยขอ reload หน่อยละ ผมเอาคัดดีกว่าผมยังไม่เคยเล่นคัดตัวนี้เลย คัดไม้ได้เพื่อเราฟาร์มไม้อีกทีหนึ่ง แต่ด้านซ้ายเกมนี้มันจะมีของด้านซ้ายขวาครับทุกคน เราต้องคอยแบบโยกอะ flick โยกอะ flick ก็โยกอะครับรู้จักไหมครับ เราต้องคอย flick ตลอดเอ้ยไม่ใช่เราต้องคอยโยกตลอดอ่ะตอนนี้มอนมาเยอะเพราะอะไรเราถึงเมืองแล้ว เวลาเราถึงเมืองมันก็จะมาให้เราตกใจซึ่งถามว่ามันจะถึงตัวเราไหมก็ไม่ถึงหรอก เราก็ระหว่างนี้เราฟาร์มไป แต่เราก็อย่าไปเดินตันนะตอนนี้ไปเอาทองไม่ได้ละเพราะว่าถ้าเราเอาทองเราจะจนมุมแทนนะ มันเดินไม่ถึงเราไม่แค่เฉียดให้เราตกใจอะ แล้วก็เกือบถึงอยู่อะ เขาเรียกว่าแค่เอาลิ้นแตะๆเลยครับ เห็นนะ เราก็เลือกอันนี้เป็นตัวเรานะครับอันนี้คือเป็นของที่ใส่ให้ตัวเรา ตัวเราเนี่ยตัวคนเดินเนี่ย เราจะมีอาวุธเพิ่มที่ไม่ใช่การตัดไม้อย่างเดียวก็แล้วแต่เราว่าจะเอา <coughs> เป็นยิงลูกดอกไหม ก็จะยิงตัวเลือดเยอะของศัตรูตัวนี้ก็จะเป็นระเบิดไฟเป็นโซนไปส่วนนี้เป็นไฟออร่า เอายิงดีกว่า อยากฮิวก็ตีพวกนี้ครับฮิวได้ ทีนี้ตรงนี้เราแหมผม เหนื่อยการเอาตรงนี้ ไอ้ของในเนี่ยผมไม่รู้มันเข้าไปเอาไงเหมือนกันแต่ถ้าเรายืนตรงนี้โอ้โหเนี่ยศัตรูมันก็จะมาเยอะมากเลย แต่มันจะปิดนะถ้าเกิด40 วิปุ๊บมันจะปิดนะครับ ปิดก็คือศัตรูมันจะมาล้อมเราจนเราออกไม่ได้ ไม่ใช่แบบนี้มันจะเยอะกว่านี้เยอะเลย ผมเข้าไปเอายังไงวะ แม่ง Vampire Survivor โคตร เกมมันก็จะคล้าย Vampire Survivor บวกๆกันหลายๆอย่างครับเกมมันเอาข้อดีของหลายๆเกมมารวมกันนะเนาะ เดี๋ยวระเบิดไปซะไอ้น้องอ่ะอ๋อก็คือว่าพอใกล้หมดเวลา เราก็ได้ของมา แต่เราต้องออกไปก่อนที่จะครบเวลาเพราะว่าเดี๋ยวผมให้ดูตอนครบเวลาก็ได้อะ เราเก็บ XP ไว้ด้วยเก็บพอครบเวลาปุ๊บ มันจะดาหน้าเข้ามาแบบนี้ครับ แบบนี้ <laughs> เราอยู่ต่อก็คือเราเดี้ยงอ่ะจบ <laughs> ส่วนที่ผมเลือกเนี่ยเราจะเลือกได้แค่ซ้ายขวาเท่านั้น ถ้าเกิดเราเลือกซ้ายแล้วจะไม่ได้ของขวาแล้ว Reduce all tower current cooldown every 1 earn อันนี้เป็นของแรก็ใส่ไป เราเลือกได้อีกนะก็มันจะ combo เงินใช่ไหมล่ะ เพราะตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดเรามีเงินเยอะ มันก็จะได้ความสามารถ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะไปต่อเนี่ย นี่เราฟาร์มเหรอ ไม่มีอะไรนะตรงนี้ เอาได้ไม้ได้ไม้ ประตูจะไม่เปิดจนกว่าเราจะอัปเกรด Shop and Go เนาะในระหว่างนั้นเราก็ฟาร์มไม้ไปก่อนก็ได้ เอาทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน นี่แอบแอบครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมาเลือกกันเนาะ Adjacent Building Attack Speed ครับ มันก็จะบอกว่าตัวไหนที่เป็น damage บ้าง ตรงนี้ก็ได้ เอาหมดตูดหรอ อุ้ยมันแพงนะ20 บาทแล้วเรามีอยู่แค่นั้นนะ เศร้าใจ พอเราซื้อเสร็จในร้านค้าปุ๊บ มันก็จะไปต่อแล้ว ทีนี้ก็เหมือนเดิม เราก็มาฟาร์มครับ แต่เราเวลาเรามาฟาร์มเราก็ต้องมั่นใจนิดนึงว่าป้อมเราอ่ะอยู่ได้ด้วยตัวมันเองนะครับ ไม่งั้น damage ไม่งั้นก็จะโดน damage จากพวก monster โดน damage เยอะเราก็ ไม้เอามาทำอะไรก็เนี่ยครับ attack speed จะขึ้นกับไม้ tower attack speed ก็ ยิ่งเติมไม้เท่าไหร่ก็ยิ่งได้ tower attack speed มากเท่านั้น ส่งครับส่ง ข้างหลังอ่ะ ผมอยากไปเอา EXP อ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก ข้างบนนี้นะครับ EXP อยู่ข้างบนนี้เห็นปะสีฟ้าสีฟ้าข้างบน พอมันเต็มปุ๊บเราก็ได้ level up เดี๋ยวผมทำให้ดู สมมุติว่าผมเลือก ป้อม เราจะติดไว้ข้างนอกก็ได้หรือเราจะติดซ้ำก็ได้ ถ้าติดซ้ำจะเป็นการอัปเกรด damage ตรงนี้นะครับเห็นไหมจะเป็น 2 ดาว พอ fire shot that slain enemy 20%มีโอกาส 20%ที่จะได้เงิน drop ถ้าเกิดเราอัปเกรดก็จะได้ damage แรงขึ้น ความไกลขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็projectile บวก3ประมาณนั้น ติดตั้งไปครับ เพราะเรา แต่เราก็ต้องมีการ balance ว่าเราจะสร้างไว้ข้างหน้า ข้างๆ หรือข้างหลังด้วยนะครับ มีผลเพราะศัตรูมาได้ทุกด้าน โดยเฉพาะด้านหน้ากับด้านหลังนี่คือแบบ มึงจะมาเยอะไปไหน ต้องคอยเก็บสมบัติด้วยแหละ มีที่ฟาร์มเงินด้วยนะ เอา dart เลยครับ เพราะว่าเราเล่นสาย dart อยู่ตอนนี้ ฟาร์มเงิน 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 เงินก็เดี๋ยวเอาไปใช้ในเมืองเลยแกทุกคนเห็นเนาะที่ผมใช้ในเมือง ดูเหมือน ผมตรงนั้นผมฟาร์มได้อีก อาจจะเส้น building attack speed นะครับ อันนี้เป็น attack speed นะ เหมือนความอ่อนแออยู่ด้านซ้าย เราไม่มีอะไรเล่นด้านซ้ายเลย แต่ว่าเกมนี้มันไม่ใช่ว่าถ้าเกิดเราไม่ติดด้านซ้ายจะยิงไม่โดนนะ มันก็จะมี attack จากด้านบนกับด้านล่าง ที่ไปโดนนิดนึง เพราะว่ามันจะมีการ attack เป็นวงอะเนาะ บางอย่างเป็น attack เป็นวง บางอย่างปาไกลได้อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นยิงใกล้ขวาก็จะยิงไม่ถึงซ้ายนะครับ ไม่งงเนาะ มันเกมนี้มันผมว่ามันดีมากเลยนะเว้ย ตอนนี้เป็น demo อยู่นะครับทุกคนก็ เกมก็จะยังไม่มีจริงๆแล้วไอ้ตัวปราสาทเนี้ยมันมีหลายแบบ ตัวป้อมเราอะมีหลายแบบแต่ต้องรอตัวเต็มเกมก่อน เพราะตอนนี้ก็มีแบบเดียวให้เราเลือก แล้วเราก็จะค้นพบพวกป้อมใหม่ๆอะไรด้วยนะครับ เราต้องคอยเก็บ EXP ด้วยนะ ไม่ใช่ปล่อยไว้ ใครเคยเล่น Vampire Survivor ก็ตามนั้นนะครับ ผมว่าเอา dash อย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าเราต้องคอยฟันของด้วย speed ก็ได้ เหมือน damage ฟันเนี่ย มันฟันต้นไม้ อ๋อ ก็นับด้วยนี่หว่า โอ้โหขึ้นมาเยอะจังวะ โครสเห็นป่ะ เห็น damage ป่ะ damage มันจะมีวงของมันอยู่ตรงนี้เห็นป่ะ ถามว่าถ้าเกิดศัตรูมาด้านขวายิงโดนไหมก็ถ้าเกิดประชิดก็โดนครับ ก็แล้วแต่อาวุธที่เราติดตั้งกันแหละ ว่าจะตีใกล้ตีไกลอะไรก็ว่าไป ถ้าเกิดศัตรูมันมาเยอะเกินไปแบบนี้ผมก็จะมาช่วยนะครับ เฮ้ยเราถึงเมืองที่3อ่ะนี่ว่ะ แต่ตรงนี้ดีนะได้ XP แบบเบิ่มๆ แต่เราก็อย่าไปอยู่แบบหลังๆเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวจะตายได้ เพราะศัตรูแม่งเยอะจริง เยอะแบบไม่ให้เราพักเลยครับ เดี๋ยวมันจะมีบอสด้วยนะทุกคน มันไม่ได้ง่ายๆนะ มันมีบอสด้วยนะเว้ย แล้วผมยังไม่เคยชนะบอสตัวแรกเลย แม่งโหดจัดเกิน ระหว่างนี้ก็ฟาร์มไปด้วยครับ level up ก่อนเข้า มีมังกร มังกร damage ก็ใช้ได้ครอบคลุมครับ ซ้ายขวา หน้าหลัง นี่ไง นี่ไง ถ้าเกิดตัวเราไม่เข้ามันจะยังไม่ปิดกรงนะครับ <laughs> เอาไม้ หรือว่าจะเอาไม้ เอ้า เอาไม้หรือจะเอาไม้ อันนี้ตัวเรานะครับ ก็จะมี shoot bullet ได้ knockback enemy ออกไปได้ มีไฟ มีระเบิดไฟ shoot ก็ได้ แล้วเราก็จะเข้าไปเหมือนตอนแรกอะ เหมือนเดิม เหมือนตะแกะ เหมือนตอนแรกอะ แต่ศัตรูมันจะเก่งขึ้น น่าจะต้องรอประมาณสัก เหลือประมาณ 20 วิมันจะปลดนะครับ 15 วิด้วยซ้ำ แต่ถ้าเกิดเราไม่ไหวเราออกได้นะทุกคน ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ตลอด โอ้โห ศัตรูไม่โหดอย่างมันเยอะ <laughs> กูจะไหวยังไงวะ เฮ้ย แต่เราก็ยิงแรงอยู่ เฮ้ย เราก็ยิงแรงอยู่ เกมนี้เหมือนถ้าเกิดเราตาย <coughs> ยังไม่ตายนะ คือแบบ มันจะเปิดสุสานมาด้วยให้เราแบบชุบชีวิตได้ทีหนึ่งมั้ง เนี่ยผมอยากได้ว่ะ เอาแล้วสมบัติผมไปไหนอะ เอาสมบัติกูไปไหนอะมันเอาสมบัติผมไปแล้ว ระเบิดระเบิดระเบิดเหลือ13วิ เฮ้ยอยู่นี่ไงสมบัติ อ๋อสมบัติไม่มีอะไรว่ะมันแค่แบบตัดไม้เฉยอ๋อ เพราะว่ามันเป็นรูปไม้ที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้มันก็คือเราได้ไม้ อยากได้ <laughs> โอเค level up ได้ไม้มาเยอะอยู่ Frozen ผมไม่ได้เล่นสายนี้ไม่เอา เอานี่แล้วกันฟาร์มตังครับ อ๋อฟาร์มตังอัปเกรดไม่ได้นะทุกคน ฟาร์มตังจะเป็นการ ฟาร์มนั่นแหละ เราต้องคิดดีๆด้วยว่าเราจะวางไว้ไหน นี่ก็ได้ ตรงนี้มันพวกหญ้ามันฟาร์มได้นิดหน่อยนะเราจะได้ไม้มานิดนึงก็ยังดีเว้ย <laughs> เราฮิวตรงนี้ได้ ถ้าเกิดเลือดเต็มมันจะไม่ฮิวให้เราเว้ย Shop and Go มีอะไรเราเลือกเยอะมากครับ Produce น้ำอันนี้ผมงงว่าน้ำเอาไปทำอะไรเหมือนกันนะ ผมไม่รู้ว่าน้ำเอาไปทำอะไรเหมือนกันผมไม่เห็นใช้น้ำเลย พัดอันนี้เราอัพได้เพราะผมเอามาอันหนึ่ง ก็มี damage แล้วก็ นั่นแหละมี damage นั่นแหละ เรา roll ได้ อุ้ย reroll 15 บาทเลยเหรอเชี่ยแพงขนาดนั้นเลย โอ้อย่างโกงอ่ะ อันนี้เป็นเลเวลสูงสุด ผมอยาก Inspect City นี่คือ อ๋อบวก Max Health 20% หรอ ซื้อได้อีกใช่ป่ะ ลองเอาน้ำมาติดๆดูดิ ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรเหมือนกัน อ่ะ Black Sheep พอก่อนแล้วกัน โอเค แล้วเราก็ไปต่อเลยครับ ผมว่าตัวเราต้องอัพให้เก่งด้วยเว้ย ไม่ใช่แค่พึ่งแต่ปราสาท เพราะว่าเดี๋ยวบอสมามันสู้ยากมากครับ เนี่ยมันจะมาตอนนี้แหละทุกคน ทุกคนจะได้เห็น ตัวบอสมา แล้วบอสแม่งโคตรถึกอ่ะ ผมเราโคตรเบื่อ ระหว่างนี้เราก็ฟาร์ม ไม้ไปเพราะเรา attack speed 160แล้วเห็นปะ power และ attack speed 160เราต้องการให้มัน attack speed เร็วที่สุด เราต้องคอยเคลียร์ทางด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่เคลียร์ทางเนี่ย เดี๋ยวมันจะเดินไปไม่ได้แล้วมันจะติด พอติดหมายความว่าไงครับนึงนะ พอติดหมายความว่าไอ้ตัวข้างหลังเนี่ยมันจะตามทัน ตามทันเราก็ซวยแล้วครับ Adjacent building ได้50 damage ก็ตรงนี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะสร้างอีก ผมเคลียร์ทางก่อน ขอล้มบอสเว้ย EP เนี้ย เพราะผมยังไม่ค่อยชนะบอสเท่าไหร่ ไม่น่าเป็นห่วงนะ ผมว่าเราชนะได้อยู่ งั้นผมขอฟาร์มทองเลย แต่ปล่อยมากไม่ได้นะทุกคน ปล่อยมากถ้าเกิดมันเอาไม่อยู่จริงๆเราจะซวย แต่ผมดูแล้วมันเอาอยู่ ฟาร์มทองเว้ย ได้กี่บาทวะเนี่ย ก็ได้อยู่ประมาณ 2-3 บาทต่อ1กองก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ก็ยังดีกว่าไม่มี เฮ้ยผมว่าต้องเคลียร์ทางปะ ไม่มีอะไรให้เคลียร์โอเค ข้างหลังก็ดูไม่มีอะไรตรงนี้ พระแม่นี่เราต้องยืนข้างในนะครับ และไม่ให้เรายืนแบบว่าแบบฆ่าตัวตายอ่ะ โอเคได้อะไรบ้างอ่ะ Every Reload City อันนี้ผมมีแล้วนี่ตัวนี้ Increase Fire Damage เหรอ Every Reload <laughs> Heal the City ทุกการ Reload เอาก็ได้วะ โอ้เราฮิวได้จาก ก้อนนี้ เฮ้ยเฮ้ยติดเหรอไม่ติดไม่ติดตกใจนึกว่าติด Cut and collect นี่ดีนะว่าใช้ได้อยู่ โอเค เฮ้ยหลบหน่อย บอสแม่งมาแล้วเราจะซวยกันหมด เอ้ยยังไม่มีอะไรให้เลย อันนี้ อัปเกรดตัวเราครับ ผมว่าเอา dart นี่น่าจะเจ๋งเพราะว่า ถ้าเกิดเราอัพเราอัพ dart มาเยอะละถ้าเกิดเราอัพ dart เราไปสู้กับบอสเนี่ยบอสก็จะโดน dart แรงมากเอ้ยผมกลับไปเก็บก่อน dart เราแรงมากเลยเว้ยแต่มันยิงแบบทีละดอกเท่านั้นแหละ ระหว่างทางก็มีแบบยิวให้เก็บอยู่ โอเค level up แล้ว อันนี้เราอัปเกรดได้ อัปเกรดดีกว่าอัปเกรดดีกว่า โดยเฉพาะผมจำได้ว่าบอสมันจะมาจากข้างล่างครับ เพราะฉะนั้นเราอัพด้านล่างให้เก่งๆเข้าไว้ แต่ตัวเราต้องช่วยตีนะ โอ้ ตรงนี้มีตัดไม้ทำลายป่าไม่ใช่หรอเป็นมังกรไฟ ฟาร์มทองก่อนมันมาไม่ถึงเราเอ้ยยังไม่เจอบอสอ๋อเจอบอสข้างหน้ายังไม่เจอยังไม่เจอยังไม่เจอได้ซื้ออีกทีหนึ่งก่อนก็ดีครับ ตรงนี้เรา <laughs> เอาจะ เอา XP ก่อนเข้าขอ XP เฮ้ยเราได้อัพก่อนเข้าครับโคตรเจ๋ง XP เว้ยหรือว่าอัพเว้ย เรา roll เยอะๆก็ดีนะ แต่เราตังค์ไม่ค่อยมีหรอก roll เยอะก็ไม่ได้ Forest งั้นเหรอ พูดแล้วกันนะ นี่แล้วกัน ขอฟาร์มอีกหน่อยวะ <laughs> ยืนฟาร์มนี้แม่งก็ดีเหมือนกันนะ เราไม่เข้าด้วย <laughs> เดี๋ยวต้องเลือกแล้วครับ เอาเงินดีกว่าเอาเงินดีกว่า ตบตบ อ๋ออันนี้ตัวเราใช่ไหม เอาเป็น แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นไฟไฟ ish intro consume วันนี้ก็ได้ เอาเผาก็ได้ครับ เดี๋ยวปะเข้าไปข้างในกัน อู้ เป็นเงินเนาะที่เราเลือกมา เฮ้ย ข้างในนู้นเห็นข้างในสุดปะเห็นข้างในสุดปะ นั่นมันก็เงินนะจ๊ะ ตัวแม่งเก่งอ่ะ เฮ้ยแต่ศัตรูตัวเล็กทำอะไรเราไม่ค่อยได้เว้ย โลภมากตายนะ เอาจริงนะ เป็น Vampire Survivor ที่แม่งโคตรยาก เฮ้ยผมจะออกไปได้ปะเนี่ยทำไมผมรู้สึกว่าเราจะออกไปไม่ได้วะ เฮ้ยซวยแล้วทุกคน ซวยแล้ว ขอเจาะทางออกไปหน่อยออก <laughs> แต่เราไม่ตายแต่เราไม่ตาย <coughs> เราฟื้นได้ครับทุกคน แม่งโหดไป Every Reload เกรดให้มันแบบ เก่งๆด้วย อีกก็ได้ โล เอ้ยโล5 บาทเองว่ะ ดาว every earn ไอ้ดากอนอันนี้ผมอ๋อยังไม่เต็มเว้ย งั้นก็เอาให้เต็มครับอู้โคตรเท่ โล13 บาท ถ้าเกิดโลอีกไม่คุ้มหรอก ตังไป อัปเกรดไม่ได้นะครับเนี่ย เอาโลสักทีก็ได้ ได้ Frozen ได้ Reduce Tower แต่มันอัปเกรดได้หรอวะ Explode Size ก็ถือว่าใช้ได้ Explode Size เกมไม่มีตังค์ละ Inspect City ไม่มีตังค์ No แต่ก็ไม่มีจริงๆช่างมันปะเดี๋ยวเวลาเจอคุณบอสที่น่ารักของผม ผมจะดูว่าป้อมสู้ได้เปล่าได้มั้งเนี่ยระเบิดหมดเลย เฮ้ยแต่มันเก่งว่ะมันเริ่มอึดแล้วว่ะศัตรู โอ้ โหยากอยู่นะยากอยู่นะ เนี่ยแหละ dart เนี่ยแหละที่จะปราบบอสได้เพราะว่ามันเป็น damage เดี่ยวส่วนมากเกมพวกนี้มันเป็นถ้าเกิดเป็น damage เดี่ยวมันจะแรงครับ อันนี้ผม มโนนะ <laughs> แต่ไม่ใช่สวยเลยนะ มันจะแรงต่อการสู้กับบอสหนึ่งตัว ผมลืมบอกไปว่าเราสามารถเดินผ่านป้อมได้ด้วยเนี่ยเราสามารถเดินขึ้นข้างบนได้ นี่ไงไอ้บอสอ๋อมันไม่ได้มาจากข้างหน้าอย่างเดียวเว้ยมันก็มาจากหลายที่ มันเดินตามเราใช่ไหมเอ้ย แต่มันก็พยายามจะตีป้อมเราอยู่นะ มันก็พยายามจะตีป้อมเราอยู่นะ เฮ้ยเราต้องพยายามหลบอย่าโดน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 ผมว่าไอ้ศัตรูข้างหลังไม่ต้องห่วงหรอกเราได้อยู่ มีฮิวให้กูปะเนี่ยโอ้โห แม่งตีโคตรแรงเลย เฮ้ย ยิงอะไรตรงนี้วะเพื่อนโอ้ อ๋ออันเนี้ย เฮ้ยจะแตกว่ะทุกคน เฮ้ยบล็อกโดนบล็อกโดนบล็อกเฮ้ยโดนบล็อกแต่เราเอาอยู่เฮ้ยต้องหนีต้องหนีต้องหนีโอ้ข้างหลังนี้เฮ้ยป้อมเราเอาอยู่ป้อมเราอยู่ เราอย่าตายพอแค่นั้นแหละ ป้อมเรายิวเฮ้ย มาว่ะ โทษทีนะไอ้น้อง เฮ้ยแต่ป้อมเราก็เลือดหายไปเยอะเลยว่ะเราต้องช่วยป้อมตีโอ้โหดูเลือดเราดิ ไม่ อย่า กูจะตายก่อนป้อมเนี่ยแหละ เฮ้ยแต่เราชนะบอสได้เว้ย <laughs> เฮ้ยอย่ายืนเฉยๆดิ ไม่ยืนเฉยๆทำไมอ่ะ อ๋อคือเราจบเลยเหรออ๋อเราจบ โอเคผมรอดแต่ไม่ต้องไปเมืองสุดท้ายหรอวะ โชว์อาร์ช ตัวเกมมันก็จะมีอยู่แค่นี้อยู่เพราะว่าเราผมไม่สามารถที่จะมันเป็น demo มันเป็น demo อ๋อ เอ๊ะ replace city ที่เพจไงอ่ะ ได้แค่นี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว ยังไม่มีฟังก์ชันมั้งผมว่า เอ้าแล้วจบเลยเหรออะไรวะ ผมยังไม่ได้ไปเมืองถัดไปเลย หรือปราบบอสได้คือจบ ผมได้ของใหม่มานะครับชื่อคาราวาน อ๋อเป็นไอ้นี่ไว้เป็นรถเราอันใหม่ป้อมเราอะ คือ size greatly reduce แล้วผมสามารถมาอัปเกรดตรงนี้ได้ ผมว่าตัวเราแม่ง <coughs> ก็จำเป็นอยู่นะ ฮีโร่ damage ฮีโร่ขุด ฮีโร่ move แล้วก็ tower damage tower ไม่ต้อง ไม่ได้แล้วใช่ป่ะฮีโร่ damage แบบนั้น โอเคครับสวยงามก็เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาเล่นตัวคาราวาน ตัวใหม่ ก็ความสามารถก็คือว่า grid size is great reduce 1เฮ้ยแต่ดูดิมันสร้างได้น้อยเลยอันนี้สร้างได้เยอะเลยเห็นปะ สร้างแบบพื้นที่เยอะแต่อันนี้สร้างนี้มันมีนิดเดียวเองอะมันจะเล่นยังไงอะ grid size is greatly reduced ก็คือลดลงมาไหนผมบอก1 level out of 2 grand a weapon improve อ่ะแล้วเล่นยังไงวะอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวมาเจอกัน EP หน้าแล้วกันครับก็ แต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นตัวนี้จบเราจะไม่ได้ตรงนี้แล้วนะเพราะว่ามันต้องรอตัวเต็มออก ซึ่งน่าเสียดาย โอเคเจอกัน EP หน้าครับ